สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรัญรัตน์จอมคำนะคะ ค่ะสถานที่เราอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ หน้ามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะคะ วิทยาลัยเขตลำปางค่ะ ค่ะ มหาวิทยาลัยของเรานะคะมี3คณะค่ะคือ1คณะศึกษาศาสตร์นะคะ2คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ3ก็คือคณะศิลปศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพาทุกคนไปทัวร์ในมหาวิทยาลัยของเราทั้ง3คณะกันค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่ทุกคนก้าวมาในมอ ก็จะเจอกับศาลเจ้าพ่อพระบดีค่ะ ซึ่งคนในมอเนี่ยนับถือท่านและมากราบไหว้ท่านเป็นประจำค่ะ ค่ะคณะแรกนะคะ ที่เราจะพามาทัวร์ก็คือคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ค่ะคณะต่อมานะคะก็คือคณะศึกษาศาสตร์ค่ะที่ฉันกำลังเรียนตอนนี้ค่ะ ค่ะคณะต่อมานะคะก็คือคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ ค่ะและทั้งหมด 3 คณะนี้ก็คืออยู่ในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาลัยเขตลำปางของเรานั่นเองค่ะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ